สวัสดีครับสวนบุญญนุชครับผม อ่าสวนบุญญนุชจะนำพาแฟนๆเพื่อนๆมาดูฝรั่งหงเป่าซือครับ อ่า ซึ่งเขาได้อายุก็ประมาณหนึ่งปีหนึ่งปีกันเนี่ย ก็ถ้านับแล้วก็สิบสามเดือนนะครับผม ดูเขาติดดอกนะ ติดดอก ติดดอก ออกดอก เนี่ยออกดอกดีมากครับ นี่ครับ ออกดอกได้ดีมาก อ่าต้องยอมรับว่า ถ้าเขาครบอายุ ครบอายุหนึ่งปีแล้วเนี่ยเขาจะ ออกดอกดีมาก นี่ครับดอกผม อ่ะ ต้นเล็กๆแต่ออกดอกดีมากครับผม นี่ครับดอกเขา เขาจะออกดอกดีมาก นี่ครับ ออกดอกดีมาก แต่ ผมจะให้ดูปัญหาก็คือ เวลาเขาออกดอกมาแล้วเนี่ย มันร่วงอ่ะ นะฮะมันพอมันออกดอกมาแล้วเนี่ย พอเขาเริ่มจะติดลูกแล้วมันร่วงนะครับนี่ฮะร่วง เนี่ยครับร่วง นี่ฮะ นี่ครับ ฉะนั้นวันนี้ผมเลยเลย จะทำการ อ่า ขั้นตอนใหม่ก็คือ พอเขาออกดอกได้ประมาณนี้ฮะ หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ฮะพอละ เนี่ยผมจะเด็ดยอดทิ้ง นี่ครับผมจะเด็ดยอดทิ้ง อ่า นี่ครับ เนี่ย ผมจะเด็ดยอดทิ้ง เพื่อเขาไม่ให้ อ่า เขาเนี่ยส่งอาหารไปเลี้ยงยอด เนี่ยให้เลี้ยงสองลูกนี้ไว้ อ่า อาหารจะไม่ถูกส่งไปที่ยอดละ อาหารจะถูกส่งมาที่นี่ที่ที่ที่ลูกของเขาที่กำลังติดติดดอกออกดอกนี่ครับ แล้วมาดูกันว่าอ่า เมื่อผมทำแบบนี้แล้วมันจะร่วงไหม อ่ามันจะร่วงไหมอ่าผมจะทำอีกอันนี้ครับ นี่ครับเด็ดเลย นี่ครับเด็ดเลยครับเนี่ยก็ออกดอกนี้เด็ดเลย นี่ครับเด็ดเลย เด็ดเลยครับ อ่าเด็ดเลยครับผม ถ้าไม่เด็ดร่วงนะครับ อ่าถ้าไม่เด็ดร่วง ต้องเด็ดครับ นี่ฮะเด็ดเลย นะฮะเด็ดเลย ถ้าไม่เด็ดร่วงครับ ร่วงครับร่วงจริงๆครับผมนี่ครับ ถ้าไม่เด็ดเขาจะร่วงนะ นี่ครับ เนี่ยร่องรอยต้นเดียวกัน เนี่ยถ้าไม่เด็ดเขาจะร่วงเนี่ยร่วงแล้วครับเนี่ย ร่วง เขาจะร่วงเลยครับ ถ้าคิดว่า ยอดไหน ดอกไหนที่สมบูรณ์ก็ ทำการเด็ดยอดเลยเนี่ย พอมีดุงมีดอก นะฮะ เด็ดยอดทิ้งเลยอย่างนี้ครับ ไม่ต้องเอาไว้ นี่ครับ พอมีดอกเด็ดยอดทิ้งเลย อ่า ให้เขาส่งอาหารไปเลี้ยงที่ลูก ทีนี้ก็เหลืออีก จะดูอีกว่าอาทิตย์หนึ่ง ที่ผมทำการเด็ด เด็ดยอดไว้เนี่ย ลูกเขาจะร่วงไหมอ่าเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้แฟนแฟน แฟนคลับ ส่วนบุญได้ดู อีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีครับที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ